ไหม
บุญนะฮะจัก
ขันบ่เป็น
จักจักนาทีเลย
บ่นี้
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคน
เฮ้ยสบายดีนะแม่อันนั้นหอยจ้ะนะ
รอบสองพี่น้อง
สุหมองสุบอนสบายดียามเศร้าๆพี่น้องเอ้ย
ตอนเช้าพี่น้อง
สาวจ่อยคนงาม
ชั่วแท้สิน
อู้อู้หัวตัวนี้
เฮ็ดเป็นอยู่บ่เข้าไปนั่งเบิ่งบอลซื่อ
อ๋อภาษีเฮ็ดเต้นแน่
มึงไม่ไอ้นะมึงไม่เตียงหนังวะ
บ่เรียกว่ามันล็อกเปิดเอาอีกแหละ
บอกนิสัย
มันจะล็อกแล้ว
โอ้ยปวดขาพี่น้อง
แบบของป้าอาจารย์น่ะก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่เลย
เออยามันล็อกนั่นแหละก็เลยบ่เฮ็ด
อือ เคยละกำลังสิลงคลิปให้สาวจ่อยพี่น้อง
กำลังสิลงคลิปพี่น้องตัวใดชาวจอยเว้านะ
เออมาบอกเด้อ
ตัวเมื่อคืนนะตัวใด
อืม
กำลังสิลงคลิปให้เพิ่นตัวใดสิลงนะ
คือมืดแท้
เออ
นี้นี้
เออเออ
จักตอน
ได้
มีจักตอน
กดขบเบิ้งฮะ
อืม
<laughs>
บ่ได้หนังเด้
เดี๋ยวพี่น้องเอ๋ย
ฮักกับไปจันนะพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนการลงคลิปก็ต้องเข้าไปเช็คเองอีก
อ่า
เออ
มาเจ้าหน้าที่
ตามจักตอนครับผม
กดเข้าเบิ่งว่าซ่านหนึ่งสองสามสามอันเนาะว่ามันสิแม่น
คลิปเพื่อนเพิ่นบ่
แม่นเนาะป๊าดถ่ายเช้านาทีผู้อันเมื่อเมื่อกี้นี่นะ
อืม อืมว่าถ่ายยากสวยว่าอืม
เจ็ด เจ็ด
อืมมาสั่น
เจ็ด สามสี่เจ็ดสามสี่บ่
ก็อ๋อตัดออก สองนาที
บ่ตัดดอกเอาไปหมดโลด
อ๋อเงี้ยไกลเกิน
ตัดเนี่ยได้มันอันเดียวกัน
แม่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสบายดีบ่ตัว
โอ้ลงเสียงติดบ่
ทางนำกันโลดพี่น้องเอาคือเป็นสบายดีตัวใดเป็นยังไง
บ่เอาตัวนี้กันอืม
อืมบ่เอาเพิ่นว่า
เป็นหยังคือบ่เอาเจ็ดนาทีพู้
ฮะ
อือ
เจ็ดนาทีพู้บ่เอาแล้วสิเฮ็ดอะไรมันสิพอ
เอา บ่มาสบาย สบายไหมพี่น้อง อืมตัวนี้เอา
เออสบาย
คือตั้งนี่ไผตั้งบ่จัก
บ่บ่ได้ตั้ง
นอนอยู่บ่เออเข้าประตูเนาะ
เนาะ อืม
ดังๆเขาตัว
อยากปีจะเฮ็ดเป็นอยู่
โอเค
นี่เบิ่งก่อนเด้อแป๊บหนึงพี่น้อง
น่ะ
คนมาแล้วโอ้ย
หึฝนมาแล้วบ่สะจอย
น้องคนมาพี่น้องตากคนมีคนจ้อง
นับเบิ่งได้ว่ามีจักตอน
ลงเรียบร้อยแล้วลุง
เออ
อ่าเนี่ย
มีสามตอน
ตามมา
สามตอนพี่น้องมีสาม
จักคลิปอิหยังเพิ่นดอกคลิปเกี่ยวกับเฮือนบ่
คนมาแล้ว ฮะ
คลิปเกี่ยวกับเฮือนบ่
คลิปเกี่ยวกับเพื่อนเนาะ
เอออัดต่อกับกับพื้นเลย
อืม
ต่อกันฮะ
อืม
โตโตผู้เจ้าทายเมื่อกี้เนี่ยยังบ่ได้ลง
เออมันยากมันยาก
ลงตอนนี้สักก่อน
เออ
มีอยู่สองคลิปพี่น้อง
ลบตัวใดเพิ่นลงแล้วแล้วลบออกให้เพิ่นเด้อล่ะว่าเด้อ
แม่นลงเดี๋ยวสิลง
จนว่าเจ้าอันแล้วบัดเจ้าลง
จะจะเอาตัวเก่าลงเหรอ
สิเอาแต่ตัวเก่าลงบ่
เออเออพี่น้องก็สิว่าอ้าวสะจอยต่อคลิปผิดอีกแล้วว่าสิว่า
อ่าสุขคนมาบ้านเลย
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
อะไรเป็นเป็นหัวตัวตอน
เฮาได้กบมาส่งเฒ่าแม่พี่น้อง
ไปยัง
กบ
ไปยังขึ้นทำไม่ได้มันไปมาขึ้นผมผมผมประสาม
นี่
อืมว่าผมบ่ขาด
ฮะ
ไม่สาม
คมบ่ได้สาก
คืนนี้ลงกบออกลายเนาะ
กบออกลายเด้พี่น้องคืนนี่
ตอนนั้นเขายังเขาได้หกโตผู้ใด
บ่ ถ้าห้าเนี่ยถ้าหันหน้าน่ะมันน้ำมันลายพี่น้องอืมเห็น
เออแม่นอยู่
อืม
แห่
อืม
อ่า
ย่างชนลายตามตามเดินโลด
รอบแรกน่ะถือแฮได้ข่อยนั่นนะบ่าว
อ่า
รอบแรกนะถือแหเออ
ถือแหไปบ่ลุง ว่ามันสิโดดน้ำบ่
เออก็มีกบนะแต่ว่าเฮา เฮาตึกเอานะมันมันแบบว่ามันอยู่แนวนองนะนะมันมีแต่สลามนี่บ่ค่อยได้ปานใด
เออมัน แม่นส่วนหลายมันอยากลงสลามเนาะ
บาดนี้ เออ บาดนี้มาเยื้องทั้งอัน หม้องน้ำบ่หลายปานใดเพราะว่าโคมกันฉะนั้นโอ้มัน
ถือแหมาซื่อๆเนาะ
ๆอ่ะ
บ่ได้ลงไปห้วยบ่ซะลุง
ลงก็บ่ทันมีปลาตอนนั้นน้ำบ่ทันมา
เข้าเข้าหัวไล่
หรือว่าลงข่อยลงบ่ถูกบ่อนบ่จักแหล้ว บัดเขาเจ้าภาวะได้ ข่อยนำบ่บ่เห็นปลา
เข้าหัวไล่พอ ที่ครึ่งพังมันบกพอ
เด็กโตกบจ้ะนะ
นะ
จะเด็กโตกบ
สองตัวก็อึ่งสองตัว
อืม อึ่งน่ะก็มีอยู่เห็นสองสามตัว
เออหัวต้น
หากบ่ได้ถือกระต้องบ่เห็นเนาะมันฮ้องอยู่กับสลามพู้
มันแห่
จะไปเอาก็บ่ได้ติ
เพิ่นลงไปมันก็ไปหมดเนาะ
โคตรหนังเตียงบ่
อ่ะ
เพิ่นลงไปก็ไปหมดพี่น้องแต่ว่า
บ้านโนนสูงนี่ฝนแห้งพี่น้องเอ้ย
แห้งอหลีโพดนี่น้ำอู้ยเขาจานผ่าน
ว้าย
มึงดูพี่น้อง
บ่อยากเว้าดอก
เสียมีกล้านอนแล้วเถอะ
เออคันว่าจะจ้อยของเราคันมีก้านั่นแล้วพี่น้องเอ้ยดำนาสบายได้ดำนาบ่ได้ดูดนะลุงเนาะ
แม่
แม่น
ดินก็อ่อน
ดินก็อ่อน
ไถนาม่วนคาดนาม่วนดำนาก็ม่วนแบบว่ามันบ่แดด
อืม เออบรรยากาศก็บ่แดดคันดูด
คันจูบ คันจูบดำนะโอ้ยมันแดด
<laughs>
เพื่อสเต็มดินก็แข็ง
โห ข้างเบื้องพุ่น
เออ
ข้างเบื้องพุ่นนั่นน้ำข้าวจานป้า
เออทงทงหน้าพอทงหน้าใหญ่เนาะทางนั้นเนาะ
อืม
อ่ะเลี้ยวไปเออเติ
ทางหน้าทาง
เลี้ยวไป
ดอยู่แล้ว
ล่างเฮือนเพิ่นน่ะ
ว่า
อ่า
เลี้ยวลงไปว่าเห็นเติง มาใกล้มาขึ้นกันมาหามาคืนเอาเตรียมมาให้
ๆว่า ให้เอาให้เอามาให้นะ
อ๋ออัน
ไก่เที่ยงคืนเลยเออ
บ่ไก่
มีบ่
เอามาให้นะ
เออมีแล้วเออ
อยู่คือมาดึกแท้
มาตอนนี้กับเลย
บ่แม่นเที่ยงคืนหกโมง มาจากนี่แล้วไปเฮือนเจ้าบ่
เออ
หกโมงไปจะไปเที่ยงคืนก็นอนเหรอวะ
ว้ายพ้นแห้งพนักไอ้ปุไปปุไปโหแล้ว เฮ้ย
เออตอนนั้นแหละพ้นแห้งนั่นแหละข่อยก็พอดีไปไต่เขียดตอนเรามา
เอากระจองเอง เออ เอาไม่ค่ะ
อืม
เอาไม่กระจองเอากระจองให้สนสนเมื่อ
น่ะขนม อืม
โหแห้งเตือนน้ำเขาน้ำ
ก็แห้งหั้นแหล้ว
ทั้งทางข้าวจานป้าทัว
หักรอบรอบรอบหัวแรงแต่ข่อยหลังหลังฝนตกเช้าแต่ข่อยไปน่ะ ยังบ่แห้งปานใดรอบดึกคือเดี๋ยวมันแห้งนะทางบ้านเขานะเอ้อ
อยู่พุ่นบ่ลุง อันนี้นะโอ้ยแห้งแต่ตอนหลอมหัวแรงเลย
มัน
อยู่เอาก้าแล้วไอ้กินน้อย
ยังยังบ่ทันได้ตกรอพังเมืองพล
ทางมงคล
เดี๋ยวมันสิเหาะเนาะ
คือเขาเจ้าเอาพายุอันมันมาอยู่แล้วนะเฮาบ่ต้องย้านอันบ่ได้ดอกแต่ได้ก็ได้อยู่แล้ว
เออ แน่ได้กลับมาพายุนะเออ
เพราะว่า
พังพังมงพายุกันเนาะ
อืมเพราะมันมีน้ำอยู่เด้น้ำน้องสาก็เต็มหมดแล้วนะ
อ่า
คันสมมุติบ่มาก็จูบ
อืม
บ่มากระดูดแล้วแล้ว
แต่ว่ามาพายุในกี่น้อยเอ้ย
มามันคำคำมันได้ตกแล้วมันก็ยาวอะนะ
มันบ่ทันเซา เออเขาเอิ้นพายุหยังว่า
อืม
โคนๆหยังนี่แหละคือว่า
ชื่อพายุนะ
ไซโคนหรืออิหยังนี่แหละ
แช่นะ
เอ
เอาบาดนี้พ่อน้ำแล้วตะกร้าคือเป่งถิ่มมัน
อ
เนาะ
<laughs> มื้อน่ะคือยังเห็นจูบจนว่า
พอแล้ว
เป็นเรือรถว่า
ดึกดื่นเที่ยงคืน
สิห้าทุ่มห้าทุ่มกว่าบ่
เออห้าทุ่มกว่า
มื้อนั่นน่ะได
อ้า
ป๊าดโต
จูบจนจักโมงบ่กว่าสิเต็มเบิดมันแห้ง
ที่แต่ ที่แต่เฮาจูบประมาณสองมื้อนี่เนาะฝนก็ตกมานี่นะ
สี่โมงบ่ล่ะบ่าว
อืม
เพราะเขาจูบมื้อนี้มื้ออื่นเขาแค่กระจูบแล้วก็ฝนตกมื้อแลง
จูบได้ซอง
เขต
อืม
จูบสองมื้อคันบ่จูบกันได้คันว่าเอานะ
สูบน้ำจนว่า
<laughs>
นอนเฝ้า
สิเป็นที่ตาย
บาดนี้จะเป้งทิ่ม
บ้านนี้ว่าเป่งทิ่ม
<laughs> น้ำลายโพดเลยพี่น้องเอ้ย
ปรากฏขึ้นได้เขาจะไปหาตึกได้หลายหลาย
เนี่ยนะ
อยู่กับตอนนั้นอยู่ห้วยแดงนะ
เออ
คือหมอ
อืมเที่ยวห้วยและห้วยห้วยพองห้วย
เออแถวห้วยโมงนี่
อันห้วยคอกห้วยอัน
ห้วย
อืม
พวกนี้เออ
ห้วยพองห้วยโมง
เอามื้อเช้านี่กายเมื่อเขายังตึกสะดุ้ง
อืม
ในครัวน่ะเนาะ
อันน้องเคยไปได้ปรากฏบักหลายๆ
อืม
เออเราไปแดงขึ้นเพราะว่า
ไปตั้งแต่เมื่อคืนไปช่วง ดึกๆนะ
ฝนตกแล้วว่าอันนั้นแหละเขาไปลัด
เออ
อืมไปลาดน้ำมันลงไปลาด
เขาเจ้าไปลาดแล้วฮะ
ป่าขึ้นมีแต่ป่าขึ้น
เขาเจ้าเคยได้ ปีนี้เราเอาบ่แม่นไปเถาะเพราะว่าอันเพื่ออวอนนะ
ผมคืนเขาไปหลายคนนะได้พุละกระซ้ำได้พุละเครื่อง
เราได้อลีรอได้
ปลา
ถังนะ
อือ
ปลาถนัดลายแล้ว
ป่ามันขึ้น
ว่าลางเทื่อเขาเจ้าลงไปลัดทั้งบ้านบุดิ
เออทั้งอัน
ทั้งห้วยแดง
พูดแล้ว
เออทั้งห้วยแดงนี่เปล่า
ห้วยแดงห้วยคอบนะปลามันหลายปลามันขึ้นจากคลองเด้
อืม เขาเจ้าเคยเอา
มันจะขึ้นมาหา
มันคือ
ปาก
วางไข่
เออปากห่วยนะเฮิรนยัง
อืม
ปากปากห้วยคอบพูดแล้ว
เออแบบว่ามันมันติดแม่น้ำ
เออปลาห้วยคอบ
เออมันติดแม่น้ำโขงเลย
คลอง
อืม
มันขึ้นขึ้นวางไข่อะนะ
อืมเขา
ขึ้นวางไข่
มันก็จะมีแยกขึ้นมาพวกห้วยแดงห้วยหยังและ
อ่า
คลอง มันโอ้ยปลาหลายเขาไปอยู่ใกล้คลองนะสบาย
ข้อยก็อยากไปอยู่แต่ว่ามื้อนี้นั้นคันบ่อัดเตาไปทางใดบ่ได้ดอก เตา <laughs> มันอยากเบิดควันเลยจังได๋ก็มื้ออัดเลยนี่
ม่วนได้ตึกแหงเนี่ยปลาขึ้นเพราะมันสิเสียงกันขึ้นย่อยๆย่อย
ม่วนม่วน อ่ะ
เออมันขึ้นเป็นหมู่นะ
ๆเออมันขึ้นเป็นหมู่เป็นแผ่นหรือได
แม่น
เฮาตึกนี่เฮาลากขึ้นมานี่มันสิห้องนะปรากฏนี่
แผ่นอยู่ โอเอ็ดโอเอ็ดแล้วเนาะ
ออดเอ็ดออดเอ็ดออดเอ็ดเนาะลุง
แม่นแม่น
มันที่แท้นะมันทูกันหรืออีหยังเลยแต่มันสิได้ยินเสียงคักสิยังนี่ออดเอ็ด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 นั่นแหละ มีแต่แม่ไข่และปลามันสิขึ้นไปวางไข่
ฝนก็ตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยยิๆๆมาอีกแล้ว
มันตกเล่นอยู่เบิดมือมื้อนี้คาดว่าสิตกอยู่เบิดมือ
อืม
เพิ่นนำบอลลินจังหน่อยมันสิแห้ง
<laughs>
อยู่เฮือนน่ะติ เฮ็ดกะแลมไว้เต็มถังแต่มื้อก่อนว่าสิขายมื้อวานว่าฝนตก
อา
บ่ได้ไปขายมื้อนี้ก็ยังเต็มถังอยู่
มามื้อนี้
<laughs>
สองมื้อแล้ว
บ่มีไผซื้อเลยเนาะ
เออ
เออ
ที่
ยาม
บ่
เมื่อวาน
ฝน
เมื่อวานเพิ่นไปว่าก็หั้งก็มาเฮาไปส่งต้นเพราะว่าฝนมาก็เลยลบเมื่อ
อืม
มื้อนี้ยังบ่มีแสงแดด
มื้อนี้พัดบ่ได้ไปขายเลยเต็มถังอยู่คือเก่า
แม่มันมันบ่ได้ละลายละลายบ่ซะอ้ายหรือเอาน้ำแข็งอัดไว้
เอาเอาน้ำแข็งอัดไว้เรื่อยๆ
เออ
ว่ามามาข้าวพี่นะหมดสิ้นเพราะ
อาๆ
พี่สัตว์พี่
มื้อนั้นมาแจกตัว
นะ
มื้อนั้นน่ะ
<laughs>
เออ
มาแจก
มอดพี่พี่น้องเลยครับมอดวันแต่
จะให้กินเนาะ
อา
ไปกินนะห้องที่ห้องแดนมาสัตว์ที่
มาแจกมื้อน่ะ
<laughs>
เจซีนะครับ
กับไผอีก
พลาคือเห็นนะ
มาอยู่บ้าน
แม่นเราดำนาแล้วบ่จัก
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
แล้วมามามื้อนี้มาเมื่อวาน
เฮ้ย
เราได้กล้าอยู่บ่ไอ้กินน้อยเราได้กล้าแล้ว
จักยังไอ้มื้อก่อนน่ะเขาบอกทางบ้านเขาบ่ได้มีฝนนะ
อ่ะ
บ่
เอ้า
ตกคืนมื้อมื้อก่อนนะมื้อมื้อมื้อวานบ่
มือมันตกมือแรกนะบ่
เออมื้อแรกแห้งๆบ้านเฮาเดียว
อาๆๆ
แต่ตอนนี้มันน่าสิทั่วเลยเนาะ
เต็ม เออแต่ตอนนี้นะเขาว่ามันตกแล้ว
เพราะว่าเบิ่งขี้เมฆนี่โอ้
แต่มื้อนั้นน่ะบ่มีฝนเลยเขาว่า
ทั่ว
ทั่วทีปแล้วเนาะตอนนี้
เออตอนนี้ขี้เมฆทั่วที่
ทั่วประเทศ
เออทั่วประเทศคือจะว่าเลยจะเบิ่งเบิ่งกี่เมฆ
<laughs> เนาะ
เมื่อนั้นน่ะอยู่บ้านข่อยก็ยังว่าเมื่อน่ะงงเห็นน้ำอยู่พี่เต็มให้เมื่อเพราะว่า
ยาข้าซอยยัง วะ ข้าซอยยัง
อืม
บ่มีน้ำเอ้างง
บ่มี
ใกล้ๆกันหนึ่ง
เออน้องสาก็ยังแห้งคือเก่าเอา
<laughs>
แต่เฮา
บาบัดบัดนี้เต็ม
เต็มแล้วมื้อนี้นะ
อ่า
บ่ข้าซอยยัง
ทำไมมาเขามาขายปลาเอาปลาปล่อยได้เลยเนาะ
บ่อีกน้อยทางอันแถวแถวหน้าเจ้าก็น้ำเต็มแบบนี้บ่ เลี้ยวลูกทุ่งอะนะ
ลายเออ
ทางบ้านใหญ่น่ะบ่บ่ได้มีนะนี่ได
อืม
มีแต่แถวอันแคมบ้านน่ะนะแถวแคมบ้านน่ะมี
เออหน้าตีนบ้าน
อ่าหน้าตีนบ้านน่ะมี
ใช่ว่ามันไหลลงตามหมู่บ้านเนาะ
ก็ลายอยู่
อืมอยู่แถวกลางทุ่งน่ะก็บ่ได้หลายปานใดได
เพราะว่าเมื่อวานนี่ห้องมันตกแล้วมัน มันแห้งเนาะมันก็กลืนเบิด
อืมกลืนหมด
มันอิ่มแล้วบัดมันก็เต็ม
อืมอันนี้ น้ำอิ่มเลยดินอิ่มนะว่าซั่นซะ
ถ้าตกอีกมื้อแลงก็คือสิ เต็มคัก
สะจอยไปบ่ไปหาเฮ็ดนะ
แห้งก็ลายแล้วบัดนี้
ส่วนบ่มีไป
จูพี่น้องอยากจูมัน
แกงบ่ฮึอิหยังจะมัก
แกงเห็ดสม
เอาดอกใหญ่ๆได้มื้อนั้นขามันน่ะปาดใหญ่กว่ามืออีกยาวๆมีแต่ดอกยาวๆแต่ว่ามัน
ยาวไว้
คือเห็นเขาลงเพจเขาอาศัยมันก็จูมได้
มันแห้งโม่ละดอกสองดอกนั่นลงไปหานี่
คันคันมันซุ่มนี่จะว่าออกนาปะโทไปจังเนาะ
โอ้ยว่าได้หมู่บ้านไปเคลียร์พี่น้องหมู่บ้านไปเคลียร์เขาบ่มีเออหาเคลียร์ป่า
เออคันแม่นมันส้มมันสิออกลาย
มื้อนี้ยังไปมื้ออื่นมื้อฮื้อยังไปก็ซั่นก็ได้
ป่า บ่สำหรับตัวสี่ห้ามือเออคืน
ถ้ามันตกติดๆแบบนี้นะออกแน่นอน
อืม
นี่ก็คืนได้ใช่เนาะ นี่ก็คืนได้คักเลย
เยื้องเอาบ่
อืม อ้าวก็เงียบไปมันก็เห็นแล้ว
ปี
เจ้าก็เยื่องเป็นบ่
เอาจูมัน
เออปี
เอา เนี่ย
ปีน่ะเขาไปเยื้องกับอันลุงแพทนี่นะได้นั่นนี่นั่นดอนไผใต้นี่ป๊าดโธ่
เป็นหยัง
มีแต่ดอกใหญ่ๆเออขาวจนพูนเลยเยื้องไปนะ
เขาจนพูนเลยเนาะ
ว่า
ตอบไผจากโลด
หมู อยู่ราคาแล้วเงียบไปดับจุ่มพะโวอยู่เออ
<laughs>
มันสนมาต่อฟ้าขักเลยเรียกจิกเลยเออ
อันโม่น่ะนะจอยที่เฮาไปเก็บปีที่แล้วทั้งหน้าข่อยน่ะ
เออ เออ
โม่ใหญ่ได้ออกถ้วยเบิดพุ่น
เออไปไปแล้ว
บ่ฮู้ว่ามันโม่เดียวหรือมันหลายโม่แต่มันออกไปเบิดอันหม่อง
เป็นแผ่นเลยบ่
ไปสามคนกับสักคนนะ
อันเนี้ยติดๆๆนะ
ติดติด
มันก็สิ
เออ
ติดต่อกันเลย
เออ
บริเวณเดียวกันเลย
มีอยู่ทุกภูมิไม้ว่าซั่น
แล้ว
อืมเธอ
ผู้ฮักใกล้ๆกันเนาะห้องศาสนา
เออเขาได้ยินเสียงเขาเลยมามาเขาก็เขาก็บ่ได้เก็บนะฮะแล้วมันหมู่มันใหญ่แล้วเขาก็ไปเก็บ
ผู้โทษกับโทษ ว่า
อ่า
ภูมิใหญ่นะเออ
คนละส่วนเลยเพราะมันใหญ่เกิน
เออ
ห้องเขาเก็บขังเดียวกันเลย
ญาติเขามาเก็บน้ำสิตายมาแล้วเขานั่งเก็บอยู่พุ่น มันออกไปทั่วเบิด
ป้าเขาเก็บให้หมูลาเขาเก็บนะเออ
เอ อ อ่ะ
เจ้าสองหมูสามหมูอ๋อเออ ประธานก็โทรมาไก่ว่าไก่โทรหาเจ๊ว่า ปกติสดว่าโอ้ย
อัน
หมุนนะ
สิเก็บเฮ็ดกับข้าวตะไลสดบ่
อืม
<laughs>
บ่ไปทางไหนแบบทำเคยหาแล้วยังหลงทางเลย
บ่หลงดอก
ดอนเท่านี้นะ
อืม
เฮ็ดออกหลายพวก
อืม
โอ้ยกันยากเลย คนล่าสัก
ม่วนซะจ้อยวะ
บ่เขาหาต้องเข้าหาเห็นก็เห็นอย่างเงียบเซยเออ
เขียนชื่อคลิปแล้วบ่ล่ะบ่าวหรือแล้วล่ะ
เขียนนะกำลังเขียน
ต้องต้องหักต้องคอยเก็บต้องต้องห้อง
ลงคลิปให้นางเอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จะเสียดายเฮ็ด ต้องห้องไก่ไปเก็บแล้ว
จักสิแม่นคลิปหยังแหละพี่น้องรอเบิ่งรอชมได้เลย
แต่ปีแล้วนี่เฮ็ดออกลายดีเลย
อืม
อ่า
เกี่ยวเขาก็ยังออก
แม่นเกี่ยวเข่าออก
ยามมาลงไปเก็บไอ้เนื้อจ่อยได้เป็นกระตา
อืม
ดอนนี่ว่า
เออเฮ็ด
อืม
ข้าเฮ็ดอีหยังนะ
เฮ็ดนั่นแหละ
เฮ็ดอะไรนะ
เฮ็ดเออเฮ็ดนาแลข้า
แต่เก้านะดอนอันอันนี้นะ เฮ็ดนั่นแหละนะอ่อนนั่น
เนาะ
อืม
เฮ็ดไข่
เฮาก็สิเมื่อเลยพี่น้องบัดนี้ ยันเต่าหมดควันก่อนเจ้าหน่อยบ่ได้ทานอีก
เอาโตะไก่ไว้อยู่
ยังว่าได้ตกไอ้
อืม
มีร้อยเขียวให้เอา ข้าวปลูกลงแช่อยู่นี่
ยังบ่ทันแช่อยู่
ยัง
มีแช่แต่เมื่อวานหั่น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำบายด
สองคืนถึงแล้ว
ี
ตอบงอก